สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนเทคนิคการ Render Lumion สำหรับมือใหม่นะครับผม เริ่มต้นนะครับ เทคนิคแรกที่เราจะสอนกันคือการ Import ไฟล์จาก SketchUp เข้า Lumion ครับ โดยสมมติว่าเรามีโมเดล SketchUp อยู่หนึ่งโมเดลนะฮะ เราจะนำโมเดลเนี้ยไปเข้าใน Lumion เนี่ย คนส่วนใหญ่เขาจะเข้าใจว่ามันเข้าได้เฉพาะ ทรี ดี เอส นะ ไฟล์นามสกุล ทรี ดี เอส นะ แต่จริงๆแล้วมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับ นั่นก็คือการ export โมเดลเนี้ย การ save โมเดลเนี้ยเป็น SketchUp ครับ แล้วก็เอาไปใส่ Lumion ได้เลย เดี๋ยวผมจะเซฟให้ดูนะครับ การเซฟเป็นไฟล์ ทรี ดี เอส ก่อน เดี๋ยวผมจะบอกข้อดีข้อเสียของมันครับ สมมติว่าไฟล์ ทรี ดี เอส นะฮะ ปึ๊บนามสกุล ทรี ดี เอส ครับ export เห็นไหมครับว่าการ export ไฟล์เป็น ทรี ดี เอส เนี่ย มันจะใช้เวลาค่อนข้างช้านิดนึงสำหรับคนใจร้อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะเร่ง speed ไปเลยครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้ก็เซฟเป็น ทรี ดี เอส เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราจะเซฟเป็นไฟล์ SketchUp นะครับ แต่ว่าเราจะเซฟเป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้างต่ำนิดนึงนะครับ โดยเราเนี่ยต้องเซฟเป็นเวอร์ชันต่ำกว่า สองพันสิบเจ็ด นะครับ เพื่อที่จะสามารถนำเข้า Lumion ได้ เพราะถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันสูงๆอย่าง สองพันยี่สิบ แบบเนี้ยจะไม่สามารถนำเข้า Lumion ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเซฟเป็นเวอร์ชัน สองพันสิบเจ็ด ให้ดูครับ เสร็จแล้วนะฮะ ระยะเวลาในการเซฟแป๊บเดียวเองครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้อดีข้อเสียของมันนะฮะ
ท รี ดี เอส ก็คือจะใช้เวลานานแล้วก็มันจะเยอะแยะ material แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น SketchUp ก็คือแป๊บเดียวแล้วก็ไฟล์เดียวจบครับ โอเคครับ แล้วพอเราจะนำไฟล์เข้า Lumion นะครับ เราก็เปิด Lumion ขึ้นมาเลย เราก็จะ export เป็นไฟล์ SketchUp เข้ามานะครับ เพื่อความรวดเร็ว
เรียบร้อยครับผม ก็จะได้ไฟล์มาเป็นแบบนี้เลยครับ เทคนิคแรกสำหรับเทคนิคการ Import โอเคครับ ต่อมาเราก็จะมาเข้าสู่เทคนิคที่สองนะฮะ ก็คือจะเป็นเทคนิคการใส่ Material ครับผม เริ่มต้นมาเราได้โมเดลมาแบบนี้นะฮะ เราก็ทำการใส่ Material นะครับ โดยการคลิกไปที่ Material รูปถังสีตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ แล้วทีเนี้ย Material มันก็จะให้เราเลือกเลยครับว่าเออส่วนนี้ส่วนไหน โดยที่ Material ที่เราเลือกได้เนี่ย มันจะเป็น Material ที่มาจาก SketchUp ครับ อย่างสมมติว่าตัวกำแพงด้านนอกตรงนี้นะฮะ มันใช้ Material เดียวกันกับตัวพื้นตรงนี้ หรือว่าตัวผนังด้านในนะฮะ ถ้าเกิดเราใช้ Material เป็นสีเดียวกันเนี่ย หรือเป็น Material เดียวกันในการเทสีมาตั้งแต่ SketchUp เนี่ย มันก็จะเลือกเป็นอันเดียวกันหมดเลยฮะ ถ้าเปลี่ยนครั้งเดียวคือเปลี่ยนทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ โดยกดเข้ามานะฮะ มันก็จะมีให้เลือกอีก อันนี้ก็จะคือเป็นเริ่มต้นนะครับ โดยหลักๆที่เราใช้กันเนี่ย ก็คือมันจะมีแยกเลยฮะ อันแรกนะฮะ มันก็จะมีให้เลือกเป็น various นะครับ แล้วก็ indoor แล้วก็ outdoor ครับผมตามชื่อเลย โดยถ้าเกิดใช้ถังสีเนี่ย บางคนก็จะเลือกเป็น outdoor แล้วก็ใช้ในส่วนของ plaster อย่างนี้ก็ได้ครับ เป็นสี สีขาว สีอะไรแบบนี้ไปเลยฮะ หรือว่าจะเป็น indoor แล้วเราก็สามารถเลือกได้ตามใจเลยครับผม อยากได้แบบไหน เราก็ใส่ material ไปตามใจเลย หรือถ้าเกิดเป็นทาสีเฉยๆเนี่ย เราก็ใช้แค่นี้ก็ได้ครับ color สีขาว หรือคุณจะเลือกสีตามใจชอบก็ได้เลยครับ สีดำ สีขาวได้หมดฮะ โอเคครับ ผิวถนน เราก็จะเลือกเป็นในส่วนของ outdoor นะครับ ตรงนี้
ผมแนะนำนะเป็นอันนี้เพราะว่าอันเนี้ยจะมี texture ของถนนที่ค่อนข้างจะเหมือนอยู่แล้วก็สมจริงอยู่นะแล้วก็ในส่วนของสมมติว่าเป็นพื้นผิวไม้นะฮะเพื่อความสวยงามหรือเพื่อความสมจริงเนี่ยเราสามารถเลือกแบบนี้ได้ครับ สมมติว่าเราได้ texture ไม้แบบนี้มาแล้ว แต่เรายังรู้สึกมันไม่ไม้พอ เรา double click เข้าไปในนี้ครับเราสามารถแต่งมันเพิ่มเติมได้อยากให้มันมีความเข้มขึ้น หรือความ gloss ขึ้น gloss ก็คือความแบบว่าเงาเงาด่างๆประมาณนี้ครับหรือว่าเราอยากให้มัน reflect แบบความสะท้อน แบบนี้ครับ
โดยเทคนิคที่จะสอนนะก็คือเทคนิคของในส่วนของการทำ texture ให้มันดูหินขึ้น ดูไม้ขึ้น หรือดูเป็นหนังขึ้นนะครับ โดยถ้าเกิดเป็น texture ไม้เราก็ใส่ไปเลยฮะ มันจะมีความคมชัดลึกขึ้น มีความลึกตื้นหนาบางขึ้นนะครับ ทำให้มันดูสมจริงยิ่งขึ้นนะครับ หินอ่อนเราก็ใส่ไปเลยฮะแล้วก็ใส่ material ตามใจชอบได้นะครับ
A few moments later.
โอเคครับ ก็คือหลังจากใส่ Material มาเรื่อยๆ หลังบ้านก็คือจริงๆ ตรงนี้เราเป็นสระน้ำ แต่ทีเนี้ย พื้นเราอ่ะจากพื้นผิวเดิมของตัวเนื้อ Lumion เนี่ย คือมันเป็นพื้นที่ของ พื้นที่แบบของอย่างเงี้ย ตรงยาวเลยใช่ไหมมันก็เลยจะปิดสระน้ำเราไป วิธีแก้ปัญหาของเราก็คือให้มาที่ landscape รูปตัวภูเขานี่ฮะมันจะมี สัญลักษณ์เครื่องมือการเพิ่มดินลดดินลงไปเครื่องมือต่างๆนะครับ อย่างตรงนี้เราก็ต้องลดดินลงไปฮะ ปึ๊บลดลงไปให้มันเป็นเห็นพื้นผิวน้ำของเรา ครับ
อันนี้จะเป็นขยายความใหญ่ ความใหญ่ ความเล็กลงไปนะครับ เราสามารถเลือกได้ อันนี้ก็คือความเข้ม อย่างเช่น ขนาดเท่านี้นะ ความเข้มเยอะ สมมติว่าสุดเลย เยอะก็จะปึ้มแรงมาก แต่ถ้าเกิดเราลดลงมา มันก็จะค่อยๆยุบครับ เราสามารถเลือกได้ ครับ เดี๋ยวถ้าท่านี้ถ้าเป็นเพิ่มดินก็เหมือนกันครับ ค่อยๆเพิ่ม แต่ถ้าเกิดเราเพิ่มมาสุดเลยมันก็จะ เพิ่มขึ้นมาเลยครับผม โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการปรับหน้าพื้นผิว สมมติว่าเรา มันขึ้นมาปึ๊บปึ๊บ แล้วผิวมันไม่เท่ากันแบบนี้ เราต้องใช้อันนี้ในการปรับพื้นผิว ให้มันตรงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเราจะใช้ให้มันโค้งมน ก็ใช้เครื่องมือนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดเราจะทำให้มันเป็นหยักๆ ไม่ต้องการให้มันโค้งหรือมนหรือตรง เราก็ใช้เครื่องมือนี้ครับ มันก็จะเป็นเหมือนภูเขาให้เรา
โอเคครับ หลังจากเราใส่ Material เรียบร้อยแล้วนะครับ เทคนิคต่อไปของเราก็คือ เทคนิคการทำ Material อย่างเช่นโคมไฟให้เกิดแสงสว่างครับ สมมติโคมไฟนี้นะครับ เราต้องการให้มันมี แสงสว่าง เราก็ต้องมาที่เครื่องมือ การใช้ Material เหมือนเดิมครับ กดไปตัวนี้ตัวโคมไฟของเรา ให้เราเลือกที่ตัว Standard ครับ ตัว Standard เราสามารถปรับแต่งได้หลายอย่างครับ เราจะทำให้ Material มีสี เราก็ต้องมาที่ตัว Setting ครับ แล้วก็ตัว ใช้เครื่องมือที่หนึ่งนะครับ Emissive ในการ เพิ่มแสงสว่างครับ ตัวนี้จะทำให้วัตถุมีความ ให้แสงสว่าง ครับผม วัตถุก็จะเกิดการให้แสงสว่างครับ หรืออีกวิธีหนึ่งในการใส่แสงสว่างให้ตัวบ้านก็คือให้เรามาที่ตัว Object นะครับ แล้วก็เลือก Light แสงสว่าง ใส่ตามตัวบ้านครับ ก็จะมีทั้งแบบ ส่องทางเดียว หรือส่อง เป็นรัศมีวงกลมแบบนี้ก็ได้ครับ เราก็ใส่ ให้มันนะครับ แล้วก็ใส่ตกแต่งตามตัวบ้านต่างๆ เป็นเทคนิค หลอกตานะครับสำหรับคนที่ไม่มีโคมไฟและต้องการที่จะให้บ้านเราดูสว่างขึ้นนะครับ เราก็สามารถใส่ไฟได้เลยครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการเทคนิคการตกแต่งบ้านก่อนจะ render นะครับ แล้วก็ใช้ในการตัว Object เนี่ยในการวางแล้วก็ตกแต่งบ้านใส่ Object ต่างๆ ตามที่เราต้องการได้เลยครับ ตัวต้นไม้เองก็สามารถปรับให้มีความเล็กใหญ่ได้ด้วยตัวสเกลนี้นะครับ สามารถปรับได้เลยตามใจเราอยากนะครับ
ถ้าหากเราไม่ต้องการวางเป็นจุดนะครับ หรือเราต้องการวางเป็นแนวยาว หรือว่าเป็นวงกว้าง เราสามารถใช้เครื่องมือพวกนี้ในการช่วยวางได้ครับ เราสามารถปรับแต่งเพิ่มจำนวนของมัน การหมุนตามเครื่องมือพวกนี้นะครับ แรนดอมความกว้างของมันได้แบบนี้เลยนะครับ
A few moments later.
โอเคครับ ต่อมานะครับผมในขั้นตอน render นะครับ โดยวิธีที่เร็วที่สุดและที่ผมแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่และต้องการความรีบมากๆนะครับ ให้เราเซฟไปเลยครับ save save as save ไปเลยฮะ แล้วก็ให้เรานะครับไปเลือกที่ example นะครับ หรือตัวอย่าง แล้วเราก็เลือกเลยครับ อันไหนที่เราอยากได้ บริบทไหนที่เราอยากได้ สมมติว่าผมเลือกตัวนี้นะครับ เราก็เข้าไปเลยครับ ครับ แล้วพอเราเข้ามาที่ตัวโมเดลของเขานะครับ ก็ให้เราทำการลบ ลบตัวอาคารของเขาออกทั้งหมดเลยครับ พอเราเคลียร์บ้านของเขาเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำโมเดลของเราเข้ามาใส่เลยครับ โมเดลบ้านของเราก็จะเข้ามาอยู่ในบริบทของเขาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ทำการแต่งอีกนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ สมมติว่าเราแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในเฟรมของเขา ทีนี้ให้เรามาที่กล้องถ่ายรูปหรือ photo ครับ เข้ามาในส่วนนี้เขาจะมีการตั้งค่าสีและแสงไว้หมดแล้วนะคะ ให้เรานำของเขามาใช้ได้เลยครับ เราแค่ต้องเลือกมุมบ้านของเราแบบที่เราต้องการ สมมติว่าเราชอบมุม สมมติว่าเราชอบมุมนี้นะครับ เราก็กดถ่ายไปเลยครับ เราก็จะได้มุมบ้านของเรามาแล้ว กดสองครั้งที่รูปภาพเป็นการพรีวิวนะครับ ครับสำหรับอันนี้นะครับ หลังจากที่เราพรีวิวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นว่าเออมันจะได้มาประมาณนี้
แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบสีโทนแบบนี้ฮะเขายังมีอีกหลายแบบให้เลือกเลยครับ อีกหลายรูป แล้วก็นำโทนของเขาที่เขาแต่งมาแล้วเนี่ย ในการเลือกใส่ตาม การ render ของเราที่เราอยากใส่ได้เลยครับสมมติว่าเราอยากได้มุมนี้เราก็ใส่ไปเลยครับแล้วก็ลองกด preview ดูนะครับเป็นแบบที่เราชอบไหม ลองได้อีกหลายแบบเลยครับมีทุกมีทุกแบบ หรือตรงนี้นะครับถ้าเกิดมุมกล้องของเรามันรู้สึกซูมเกินไปให้มาปรับตรงนี้นะครับ โฟกัสนะครับให้เราปรับขึ้นปรับลงตามที่เราต้องการครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลอง render รูป Perspective ให้ดูหนึ่งรูปนะครับผม ก็คือกดไปที่ตัว Render Photo ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดคนไหนเนี่ยมีการติ๊กพวกนี้ออกก็คือเอาออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ให้มา render ก็คือจะมีตามขนาดให้เราเลือกครับผม มีตั้งแต่อีเมล เดสก์ท็อป ปริ้นแล้วก็โปสเตอร์ครับ จะมีขนาดแตกต่างกันไป แต่ผมเนี่ยจะเลือกใช้เป็นแบบปริ้นครับผม เพราะว่าเป็นแบบที่มีรูปขนาดใหญ่แล้วก็ สามารถ render ได้เร็วครับ ก็ให้เราตั้งชื่อไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับ ก็คือหลังจาก render เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า ใช้เวลาเพียงหนึ่งนาทีสามวินาทีเท่านั้นนะครับ เราจะมาดูรูปที่เรา render ไป ว่ามันจะออกมาเหมือนหรือเปล่า มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เทคนิคต่อไปนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบการตั้งค่าของเขาแบบนี้นะครับ ให้เรามา สามารถปรับแก้การตั้งค่าได้หมดเลยนะครับ ยกตัวอย่าง สมมติว่าเรา ถ่ายรูปใหม่เลย แบบนี้ครับ ให้เรามาเลือกที่ Custom Style เราต้องการจะ render ภายในหรือว่า Realistic ต้องการแบบไหนเราเลือก ได้หมดเลยครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมจะเลือก Realistic นะครับ มันจะได้การตั้งค่าเบื้องต้นมาคร่าวๆนะครับ ให้เรามาทำการปรับแต่งโดยการใช้ Add Effect ตรงนี้ครับ เราสามารถปรับแสงอาทิตย์ได้ ปรับสภาพอากาศ ปรับท้องฟ้า ปรับมุมกล้องคาเมล่าได้หมดเลยนะครับ แต่ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยครับ ก็คือตัวของ Reflection นะครับ ซึ่งมันจะยิ่งทำให้คานเราดูสมจริงมากยิ่งขึ้น โดยการใส่ การสะท้อนของกระจกหรือของวัตถุที่มีการ สะท้อนลงไปนะครับ ให้เราปรับตรงนี้เป็น normal ครับ แล้วก็เลือก edit แล้วก็กดบวกตรงนี้นะครับ เลือกพื้นที่ที่มีการสะท้อนเลยครับ แล้วผมก็จะเลือกหน้าต่าง แม้แต่สระน้ำเองนะครับ ก็เกิดการสะท้อนเช่นกันนะครับ ก็ให้เราใส่ไปเลย ครับ โอเคครับ เราสามารถปรับแสงพระอาทิตย์ ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกได้ พระอาทิตย์หมุนซ้ายหรือพระอาทิตย์หมุนขวาได้ตามใจเราเลยครับ ตามที่เราต้องการ
ก็จะมีการให้เปลี่ยนท้องฟ้านะครับเป็นแบบ Real Sky หรือแบบปรับแต่งได้เองตามใจ อย่างเช่นตอนนี้ผมเลือก Real Sky มาใช้นะครับ Real Sky ก็คือเราสามารถเลือกท้องฟ้าเป็นแบบก้อนเมฆเยอะตอนเช้ามากตอนสายหรือตอนเย็นเราสามารถเลือกได้หมดเลยครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมเลือกเป็นตอนตอนเช้านะครับ ท้องฟ้าก็จะมีความเป็นแสงและบรรยากาศของตอนเช้านะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็นตอน sunset นะครับ อย่างเช่น sunset สาม ท้องฟ้าก็จะมีความมืดครึ้มแล้วก็แสงพระอาทิตย์เหมือนจะพระอาทิตย์ตกลงมานะครับ โดยตัวอันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการปรับความสว่างของรูปภาพครับผม ถ้าเกิดเราปรับให้มันน้อยลง รูปของเราก็จะมีความมืดขึ้นนะครับ หรือปรับสูงขึ้น รูปของเราก็จะมีความสว่าง นะครับผม
ตัว Sharpen ตรงนี้นะครับก็คือการปรับความคมชัดของภาพครับ ยิ่งสูงภาพก็จะยิ่งมีความคมชัดมาก เราสามารถปรับได้ตามใจชอบครับ ถ้าเกิดเราไม่ชอบสีแบบนี้หรือเราต้องการปรับ ที่มัน advance ขึ้น เราสามารถมาเลือกตัว Color ในการให้โทนสีของรูปได้ครับ
ในการปรับตัวบนก็คือจะเป็นการ ให้แสงสีสว่างโทนอุ่นโทนร้อนโทนเย็นนะครับ สีฟ้าสีฟ้ากับสีเหลืองนั่นเองครับ อันที่สองก็จะเป็นการปรับแสง โทนแดงกับโทนเขียวนะครับ เราสามารถ double click ไปแล้วก็ตั้งค่าได้นะว่าเราต้องการเท่าไหร่ ผมตอนนี้ก็ตั้งเป็นส่วนๆไว้เลยครับ โอเคครับ จากนั้นเราก็ render ได้เลยครับ
โอเคครับ หลังจากเรา render รูปเสร็จนะครับ ต่อมา เราก็จะไปลอง render ภายในกันนะครับ ก็เลือก chapter ใหม่เลยครับ
ไปที่ภายในตัวอาคารนะครับ ให้เราเลือกมุมที่เราต้องการแล้วเราก็กด ถ่ายรูปครับผม จากนั้นให้มาที่ Custom Style นะครับ แล้วเราก็เลือกเป็น Interior ครับผม
โดยเทคนิคหลักๆที่ขาดไม่ได้นะครับ สองเทคนิค ก็คือเทคนิคแรกก็คือการใส่เอฟเฟกต์ two point perspective ครับ two point perspective นะครับ จะทำให้ภาพเราเนี่ยดูสมจริงมากขึ้นครับ ถ้าเกิดเราไม่ใส่ภาพเราจะมีความ มีความโค้ง ไม่ตรงไม่สวยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่ two point perspective ไปเนี่ย มันจะทำให้ภาพเรามีความ สมจริงแล้วก็สวยมากยิ่งขึ้นนะครับ เทคนิคที่สองก็คือการใส่ reflect action เหมือนเดิมครับผม ให้ปรับเป็น normal แล้วก็ edit ใส่ส่วนที่เกิดการสะท้อนแสงทั้งหมดครับ ในภาพ
ถ้าเกิดห้องมันมืดไปเราก็ใส่แสงสว่าง ให้กับภายในอาคารสักหน่อยนึงครับ
หลังจากเราแต่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา ดับเบิลคลิก preview ดูก่อนนะครับ
ตรงไหนที่มันโล่งเราก็อาจจะใส่ object ตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ เมื่อเราแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากด render ได้เลยครับ
โอเคครับ เมื่อ render เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ Open Folder นะครับ เพื่อเช็ครูปที่เรา render อีกทีนึงนะครับ จะได้มาประมาณนี้ครับผม ก็จบแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการ render สำหรับมือใหม่นะครับ จากนี้ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง ติ้งติ้งติ้งได้ที่ช่อง NewEdge Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ